กิจกรรมมาใหม่ล่าสุด Double Reward ยี่สิบสอง ยู ซี แอล บวกแปดนั่นเองฮะ กิจกรรมนี้เรียกว่ารอกันมาแบบว่าหลายเดือนมากจนตอนนี้เนี่ย ยี่สิบสาม ยู จะมาแล้วด้วยนะเผลอๆเนี่ยเพราะว่าถ้าผ่านรอบ สิบหก ทีมไปได้เนี่ย ยี่สิบสาม ยู ซี แอล ก็จะออกแล้วนั่นเองซึ่งกิจกรรม ยี่สิบสอง ยู เนี่ยก็เพิ่งจะมาให้ได้เปิดกันเองนั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็ถือว่าทำออกมาค่อนข้างที่จะทำได้ดีเลยนะสำหรับใครที่แบบว่าเติมมานี่คือโอกาสที่จะลุ้นการ์ดยี่สิบสองเนี่ยมีเยอะมากแล้วแต่ละปีคือดีมากมีปี ยี่สิบสอง ยู มาริดแอมแล้วก็ปี แอล เอ็น แค่นั้นเองนะครับมันจะไม่ได้ของดีอยู่หรือเราก็ไม่รอช้าเดี๋ยวเราก็จัดไปเลยครับ หนึ่งหมื่น ดีครับ หนึ่งหมื่น ดีครับเอาละเราก็รับทั้งหมดตรงนี้ไปเลยครับที่รางวัลผู้จัดการครับแล้วก็อย่างที่บอกครับโซน A โซน B เนี่ยเราต้องเลือกการ์ดที่เราไม่เอาออกอย่างละช่องนั่นเองนะครับมากด
Okay.
regen แล้วกดหนึ่งร้อยครั้งไปดิครับมันจะไปกลัวอะไรล่ะครับโอ้โหอุ้ยอ้าวนี่ดูเห็นไหมมันก็จะได้ว่าเอ้ยเราได้อะไรบ้างแสดงว่าเราเหลือตรงนี้เราก็มากดทีละยี่สิบครั้งครับแค่นี้ง่ายๆกิจกรรมนี้ไม่ยากแต่จะได้อะไรหรือเปล่านะนี่ต้องมาดูกันอีกรอบหนึ่งครับอ่ะครบแล้วเห็นไหมถ้าเราไม่เอาไปไหนเราก็ตัดออกอ่ะสมมติเราไม่เอาไปนี้เราก็ตัดออกไปเลยครับไม่เอาเงินเราก็ออกไปเลยครับถ้าใครใจร้อนกดสองร้อยได้เลยร้อยทีได้แต่เราแบบอ้าวเรา save save play safe ดูแล้วกันครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ้าวครบอ้าวกดเก้าครั้งครบอ้าวอย่างนี้มันก็ก็ได้ลุ้นนี่ครับอย่างนี้มันก็ได้ลุ้นนี่ครับเอออ่าลุยต่อเดี๋ยวครับลุยต่อเดี๋ยวจะไปกลัวอะไรล่ะครับ ไปเพื่อเออร์ลิงบอลฮาแลนด์มาน้อง เออร์ลิงบอลอารันอารันเชียเลอร์ เฮ้ยไม่โผล่เลยเหรอเพื่อนเฮ้ยผมพี่ผมว่าไม่ใช่แล้วนะ ผมว่าไม่ใช่แล้วนะเนี่ย เฮ้ยตอนนี้เหลืออยู่สี่ร้อยเหรียญแล้วอะ เอ้ย what เฮ้ย สามร้อยเหรียญแล้ว อุ้ยไม่มาใบสุดท้ายนะเนี่ย ดูดิใบสุดท้ายนั่นน่ะ เฮ้ยจะไม่มาจริงดิ เออโอเคโอ้โหจะหมดแล้วด้วยดิ จะหมดแล้วด้วยดิ มาเราเหลืออีกเรากดไปเลยมา ขอให้มันได้รอบหนึ่งก็พอละอุ่นใจละอุ้ยเราได้การ์ดข้างในด้วยใบหนึ่งครับสวยงามเลย ขอให้ได้แค่หมดรอบเนี้ยถือว่าอุ่นใจแล้วโอเคได้มาละเหล็กใบเดียวเฮ้ยอีกสองใบอีกสองใบ เหล็กห้าครั้งครับ สี่ครับ สามอ้าวไอคอนมาเฉยครับ ไอคอนร้อยเท่าไหร่ร้อยสิบหรอ ไอคอนร้อยร้อยสิบครับโอเคได้ครับ เหล็กสามครั้งสุดท้ายครับ สองอ่ะอุ้ยใบใบเดียวเอาให้ครบเลยเพื่อนครั้งสุดท้าย ปึ๊บเรียบร้อยไม่ได้ครับก็เฮ้ยแต่ถือว่าออกของดีนะเอาจริงๆอ่ะถือว่าออกของดีมากๆนะเดี๋ยวเราไปดูว่าด้านในเนี่ยเราจะได้เป็นอะไรกับกิจกรรม Double Reward ยี่สิบสอง ยู ซี แอล บวกแปดกันครับ เฮ้ยกิจนี้ให้ของดีนะเนี่ย เฮ้ยทำเป็นเล่นไปว่าจะเติมกดผิดคัดบอกแปดออกไปแล้วครับอุ้ยโหจบเลยดีพอดจัดไปเลยครับครับผม เฮ้ยแต่ว่าวันนี้เชื่อไหมขายกะเพราเอ้ยขายขายหมูกรอบวันนี้จะสี่สิบกล่องอะ เนี่ยสามสิบหกกล่องแล้วอะขายโคตรดีวันนี้ โฟลจัดเอาละเราไปดูที่เงินก่อนเงินตอนนี้เรามีหกสี่หกนะครับมาหกสี่หกเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะเป็นเท่าไหร่หกสี่หกจัดไปหกสี่หก หกสี่หกสวัสดีพี่ปิงสวัสดีครับสวัสดีพี่นันด้วยครับสวัสดีพี่นาวสวัสดีสารัตบุญรถด้วยครับ หกสี่หกเราได้มาแสนสี่อ่ะอู้ได้เยอะนะเนี่ยได้มาแสนสี่นะแสนสี่แล้วก็การ์ดโอ้โหเพียบเลยบวกแปดนี้สี่ใบห้าใบ เก้าใบสิบใบ สิบเอ็ดใบสิบสองโอ้สิบสองใบก็ตกใบแล้วประมาณเกือบหนึ่งแบงค์เทาอ่ะเนาะประมาณเกือบหนึ่งแบงค์เทาก็ได้อยู่ครับร้านแถวไหนอยู่สารคามครับผมสารคามเนี่ยพิมพ์ว่าหมูกรอบเฮียปิงได้เลยครับอยู่ในทั้ง ไลน์ แมน ใน Grab ใน Shopee Food มีหมดเลยดีครับเฮียปิงหวัดดีครับหวัดดีครับนั่นแหละมีหมดเลยใครสะดวกอันไหนก็จัดอันนั้นได้เลยนะครับผมเราเปิดกันที่การ์ดอะไรก่อนดีล่ะอ่ะใบนี้ก่อนละกันสามใบครับ Multi Class ยูเว่ เอฟ ซี ยี่สิบสาม Art Worker แล้วก็ ซี ซี ดับเบิล โอ ครับ
Okay.
กิจนี้เฮ้ยมันต้องลุ้นว่ะแต่ว่าพี่ว่ามันโอกาสที่จะได้ของดีมันก็เยอะนะเนาะ เออใครที่ดูตอนนี้รบกวนนิดนึงนะครับตอนนี้ช่องพี่ด้วยความที่แบบว่ามันมีปัญหานิดนึงนะไงใครที่ดูตอนนี้ฝากคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์ให้พี่หน่อยช่วยพี่นิดนึงถ้าใครคอมเมนต์ไม่ได้กดติดตามให้พี่ก่อนนะครับกดติดตามให้เลยเด้อแล้วก็ใครที่ดูอยู่ก็กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันผมนี่ลุ้นเสียนัดมาเลยเผื่อได้กดกิจกันหนักๆเออใช่คือตอนนี้อยากเปิดกิจเดียวแหละแต่ก็เออเราต้องแบบอันนั้นก่อนว่ะเติมสัก สามพัน น่าจะพอต้องประมาณห้าพี่นันจะพอดีมันค่อยได้การลุ้นยี่สิบสองยูพี่นันถ้าสามมันน่าจะน่าจะยากหน่อยครับกดไลค์นะขอบคุณมากครับใครที่ดูอยู่ฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ให้ด้วยแล้วกันใครที่ดูอยู่ตอนนี้แปดสิบกว่าคนฝากคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับขอร้องแหละช่วยพี่ด้วยตอนนี้อยากให้ช่องกลับมาเป็นปกติแล้วพี่ก็จะกลับไปไลฟ์เหมือนเดิมบ่ายสองกับสองทุ่มเหมือนเดิมนั่นเองนะครับตอนนี้มา ยูเว่หนึ่งร้อยสิบมันก็น่าจะมีโอกาสได้ซีดานหละมั้งเนาะกิจเฮียปิงไว้สวัสดีครับขอบคุณมากครับใช่กิจเนี้ยดีสุดตั้งแต่เปลี่ยนเป็น FC online แล้วสมาร์ทสวัสดีครับสวัสดีเสกสรรด้วยครับขอบคุณที่คอมเมนต์ช่วยกันครับขอบคุณมากครับนี่แหละครับน้องๆคนไทยช่วยคนไทยด้วยกันนะครับน้องชายพี่ขอบคุณมากครับในการกดอะไรเอเล็กซานโดกันละโอ้โห ถ้ามาอีกตัวหนึ่งนี้ล็อกผลแล้วนะเนี่ยสามตัวติดนะนี่ อย่าบอกนะ อ๋อมาคิซิโอโอ้โหตกใจนึกว่ามาสามตัวติดดิมีงบอยากให้สักประมาณห้า ห้าแบงค์เทาอ่ะกำลังดีครับห้าแบงค์เทามันค่อยได้ลุ้นปียี่สิบสองยูบวกบวกแปดไง มาแล้วครับญี่ปุ่นครับกลางรับญี่ปุ่นโอ้โหวัตารุเอนโดเหรอ วัตารุเอนโดเหรอบวกสามครับโอ้โหสี่หมื่นละโอ้โหบักจัดเลยว่ะวาตารุเอนโดครับมาคัตลัตเฟดครับปีเตอร์ชไมเคิลอันเชลดิมาเรียเชียรินีเจซุสนาวาสริกเซนเกแคมเบลครับ ก็ต้องลุ้นกันแหละครับมันก็ยากนี่นี่นี่ใบเนี้ยซิโก้มาแน่
ดูทีมให้ผมหน่อยครับ ควรเสริมตรงไหนดีพึ่งโละเลยบอสตัวปีแอกแผนบีครับ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
Okay.
donate แรกของวันออกมาวันนี้หาแลนมาครับดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยครับผมมากครับผมมากครับ ผมมากครับวันนี้ครับ ถ้าเราได้แบบเออร์ลิงบอลฮาแลนด์ก็ก็ก็ได้แอคอะครับขอบคุณเซฟเฮาส์ด้วยเขามากครับขอบคุณที่ช่วยกันคอมเมนต์ครับบราซิลฝรั่งเศสครับฝรั่งเศสตำแหน่งกลางลูกเซียนีซีดานพลังร้อยสิบสองครับซีดานครับ เอ้ยร้อยโอ้โหไอ้ซีดานร้อยสิบสี่เหรอ เอ้านึกว่าร้อยสิบสองโอ้ร้อยสิบสี่ซีดานเอาถือว่าเปิดหัวได้ดีเปิดหัวได้ดีเปิดหัวได้ดีซีดานน่ะ ถือว่าได้เรื่องได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอ่ะใบนี้ก่อนดาบสิบดาบสิบอ๋อมันบวกสองใช่ไหมอ๋อมันบวกสองเออใช่แต่ก่อนมันร้อยสิบสองเนี่ยลืมโยโยโย่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันคอมเมนต์ด้วยครับ ไม่ได้เห็นแบบว่าแบบนี้นานแล้วนะไม่ได้เห็นแบบนี้นานแล้วโอ้โหเราอเล็กซานโดโอ้โหอเล็กซานโด มายังบ่อยเลย ซีดาน สองหมื่นผมได้เอนโซเอฮุนคูครับ อ๋อยินดีด้วยครับยินดีด้วยยินดีด้วยเมื่อเย็นเล่นแรงไล่เสียบตลอดแถมออกเกมด้วยหัวร้อนเหรอฮะอะไรพี่ยังไม่ได้เล่นเลย <laughs> พี่เพิ่งเข้าเกมเนี่ยเติมไปเท่าไหร่หนึ่งหนึ่งหนึ่งหมื่นครับพี่ชายช่วยบอกเพื่อนผมว่าทำไมเป้ไม่ควรเอาไปเล่นปีกมันมันก็เล่นได้อยู่นะสวัสดีครับสวัสดีพี่ตัวครับทายถูกเฉยเอ้ยซีดาซีดานถูกต้องแล้วดิตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้กำลังอุ้ยอุ้ยใบนี้การันตี walk out แน่นอนใบนี้ walk out แน่แน่ walk out แน่แน่ซีดานฝรั่งเศสโปะไอ้เอ้า ไอ้โอ้โอ้ดาวิดเตรเซเก้หรือเปล่าเนี่ยเตรเซเก้เหรอ เลียลอยเตรเซเก้บวกสี่ครับโอ้ถ้าเป็นกลางลูกนี้ก็ได้ได้เรื่องนะได้เรื่องนะมาเลยจังวันดีที่จู้ต่อไปพี่จะไลฟ์บ่ายสองกับสองทุ่มเหมือนเดิมแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ร้านหมูกรอบค่อนข้างที่จะลงตัวแล้ว ช่วงนี้ของ อักนี้เป็นเออครับใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ เขาคงคิดว่าไอดีผมเป็นพี่ไปแล้วแหละเออใช่ น่าจะใช่มั้งคือบอกกันนะพี่ <laughs> ไม่ค่อยได้ไม่ได้เล่นไอดีตัวเองเลยนะ สวยเลยไม่เหงาตอนกลางวันแล้วคือแต่ก่อนนะคืออย่างที่บอกคือตอนนี้มันยังแบบว่ายุ่งๆกับร้านหมูกรอบแต่ตอนนี้หมูกรอบลงตัวแล้วบ่ายสองกับสองทุ่มพี่กลับมาเหมือนเดิมแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับบวกแปดใส่ในเกลือจัดต้องคัดนะพี่อ๋ออ๋อโอเคเขามากปึ๊บ ใบนี้ไม่เป็นการเสเอ้ยโอ้โห ยี่สิบสอง เอช อาร์ นี้เราไม่เห็นนานมากเลยนะยี่สิบสอง เอช อาร์ เนี่ยโอ้โหโคตรนานเลยแล้วเป็น อี บี เอส ครับเบลเยียมครับตำแหน่งแบ็คขวาครับมูริเยหรือเปล่าเนี่ย มูริเยมูริเยบวกแปดครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีดีครับพี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับดาริบินเล่นได้มันเล่นได้ครับผมต้องอย่างนั้นดิเฮ้ยไอดีเตนี่มันก็จะตึงๆหน่อยนะอร่อยจริงครับหมูกรอบเจ๊แดงใช่ครับเอ้ย อะไรอะหมูกรอบเฮียปิงนี่ครับหมูกรอบเจ๊แดงไหนละน้องหมูกรอบเจ๊แดงไหนละน้อง โป๊ะเฮ้ยเอ้ยยี่สิบสอง เอช อาร์ เหรออุ้ยออก บี ที บี เฮ้ยประเทศ โอ้โหใครวะเนี่ย เลมิน่าปะเนี่ย เลมิน่า โอ้โห ประเทศอะไรวะโอ้เลมิน่า โอ้โห โรเบิร์ตฮูด โรเบิร์ตฮูด เรมิน่า ใครที่คอมเมนต์ก็ขอให้แฟนรักแฟนหลงนะครับใครที่ยังไม่มีแฟนก็ขอให้มีแฟนด้วยนะใครที่แบบว่าไม่คอมเมนต์ก็เงียบๆไปแล้วกันนี่ น่าไปดิครับบวกแปดมันก็โอเคได้ลั่นๆอยู่ครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราเหลือกันอยู่แบบว่าตึงๆแล้วตอนนี้นี่ใบนี้หลักๆใบนี้หลักๆสามถึงแปดเอาง่ายๆนะใบสามถึงแปดมีโอกาสได้ของดีมากๆเลยนะสามถึงแปดเนี่ยต้องมาลุ้นนี่ดีครับสวัสดีครับโอ้ยขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์ด้วยขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยแล้วกันครับที่เป็นกำลังใจให้กันเล็กๆน้อยๆนะครับขอบคุณมากครับดีใจด้วยครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไม่รับนะ ห้าพันห้าร้อยสามสิบห้า
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดกีเสร็จเดี๋ยวมาเล่นกันครับขอบคุณมากครับขอบคุณขอบคุณมากมากมากครับ งั้นก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าสนับสนุนหรือติดตามแล้วก็ขอบคุณทุก donate ด้วยละกันนะครับ ใบแรกครับผมโอ้โหใบ ฮะ ใบแรกมาอย่างนี้เหรอเพื่อน โอ้โหใบแรกมาอย่างนี้นี่เราอาการหนักนะอาการหนักนะเพื่อนโอเค โป๊ะโอ้โหสปอร์ตไลน์ครับสปอร์ตไลน์เป็นผู้ใดเนาะนี่ โอ้โหเป็น ไปต่ออีกหนึ่งใบครับ ยี่สิบสอง ยู ซี แอล โป๊ะโอ้โหสปอร์ตไลน์ครับโอ้โหสปอร์ตไลน์ครับแม่โอ้ อารอนสันนะครับนี่บวกเจ็ดด้วยอารอนสันไม่มีทางบวกแปดอยู่แล้วครับแน่ๆอารอนสันบวกแปดด้วยนี่ครับ เมกาดิครับเมกาบังนาดิน้องยี่สิบสองดิโป๊ะเอ้ย แอล โอ แอล ว่ะ เฮ้ยหนักเลยว่ะ โอ้โห จิ๊กซอครับจิ๊กซอครับพิซซ่าครับโอ้โหหนักเลยนี่ ของจริงมันอยู่ที่นี่แหละครับของจริงอะครับมา เขามาเอามาครับ เขามาครับใบนี้มา ห้าถึงแปดนั่งแอคแอคทรงโซโอ้โห ยี่สิบสองป่ะเนี่ย โอ้ ยี่สิบสองครับโอ้โห โอ้โหนอร์เวย์ด้วยโอ้โหนอร์เวย์ด้วยโอ้โหถ้ามานอร์เวย์นี่ตกใจนะเนี่ยแล้วมานอร์เวย์อ่ะดูดิ โอ้โหดีพี่ปิงหวัดดีครับไก่จ๋าหวัดดีครับหวัดดีโอ้ยขอบมากคุณขอคอมเมนต์ด้วยนะครับเนี่ยจุ๊บจุ๊บมา วามอส ยี่สิบสองเปิดโอ้โหสปอร์ตไลน์ครับโอ้โหสปอร์ตไลน์นี่มาบ่อยนะอังกฤษครับกองหน้าครับเอ็งเกเทีย เอ็งเกเทีย บวกเจ็ดซะด้วยโอ้โห มีรีวิวนะเนี่ยมีรีวิวบวกแปดในช่องด้วยนะเอ็นเกเทียเนี่ย ไปดิครับ ยี่สิบสองไหมนะครับ โบะยี่สิบสองครับเออยี่สิบสองครับเยอรมันครับกลางลุกเฮ้ยมุลเลอร์อะมุลเลอร์ มุลเลอร์บวกโอ้โหเอาเอ้ยเอามุลเลอร์ร้อยสิบเจ็ดเองเหรอวะน้องเอา เอามุลเลอร์ร้อยสิบเจ็ดเองเหรอพี่นึกว่ามุลเลอร์นี่แบบโอ้โหร้อยยี่สิบกว่าเลยนะเนี่ยโอ้โห นึกว่านึกว่าร้อยยี่สิบกว่า นึกว่าร้อยยี่สิบกว่าโธ่ร้อยสิบเจ็ดโอ้ยเราดีใจเลยดิ ปีที่แล้วมันกากพี่ ไอเราก็นั่งลุ้นด้วยดิประเด็นน่ะเราไม่รู้ว่าดิมูลเลอร์อ่ะโอ้โหเราก็ลุ้นเลยมูลเลอร์ลุ้นเลยดิ มูลเลอร์ มูลเลอร์ ก็ได้ลุ้นนะเอา ถ้ามันตัดสปอตไลท์ออกไปโอ้โหดีมากแต่ไอ้ใบร้อยสองมันตัดสปอตไลท์ออกโคตรจะดีเลยเรามาลุ้นกันเลยเต็มที่เต็มทางเต็มถังเพื่อใบนี้ Multi-Class Spotlight แอล เอ็น มาริดยี่สิบสอง U สปอตไลท์เรียกเอ้ยยี่สิบสองจริงยี่สิบสองจริงดิเฮ้ยประเทศ โอ้โหเฮ้ยมึงใครเนี่ย มึงใครโอ้โห ลามานี่โอ้โหเกือบร้อยยี่สิบกว่า ปัง โอ้ย นึกว่าร้อยยี่สิบโอ้โหมาเป็นบวกเจ็ด มาเป็นบวกเจ็ดซะงั้นโอ้โหเสียดายเลยดิโอ้โหถ้าบวกแปดดิมันก็แบบโอ้โหร้อยยี่สิบเอ็ดปะเนี่ยใช่ปะเนี่ยอ่ะเนาะ หนึ่งสองสามบวกเอ้ยโอ้โหสมาร์ทคุณพูดดีคุณพูดดีเอาละ ต้องเรียกเสียนัดมาละเออเสียนัดต้องเติมแล้วกิจเนี้ย รีบกดกันเลยครับใช่ครับรีบกดเลยครับหนึ่งร้อยไลค์ครับผม ดมจักรแล้ไปหนึ่งทีดิหอมฉุยหอมฉุยกดเมาส์หายก่อนกดเมาส์หายก่อนน้องเมาส์หายก่อนครับเมาส์หายก่อนครับไปครับใบนี้ twenty-two ครับ twenty-two เบาะสวยงามครับ twenty-two ครับ ปืบสเปน ประตูมาดริด เกป้าเหรอ เกป้าโอ้โหเกป้าอาซาบิสบาลากานะครับโอ้โหร้อยสิบเก้าเลยเธอบวกแปดแล้วมาบวกเจ็ดด้วยมาบวกเจ็ดด้วยโอ้โห เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ นับสามสองไป ยี่สิบสอง ฝรั่งเศส โปโอโปรตุเกส กองกลางแพรีสโอ้โหวิตินยาเพื่อนวีติดโอ้โหร้อยสิบเจ็ดไอ้สัสเอ้ย หมื่นหนึ่ง ร้อยสิบเจ็ด โอ้โหร้อยสิบเจ็ดไอ้เหี้ย โอ้โหร้อยสิบเจ็ดโอ้โหแล้วโปรตุเกสโอ้โหแล้วเป็นกองกลางคือแบบรู้เลยอ่ะมีตัวเดียวด้วยดิ โอ้โหร้อยสิบเจ็ด โอ้โหหนักเลย หนักเลย โอ้โหเราได้เท่าไหร่เนี่ยยังดีนะที่แบบเราได้มุลเลอร์มาอีกนะไม่งั้นยากเลยนะ โอ้โห โอ้โหความคุ้มค่าความคุ้มค่าโอ้โหน้องชายพี่ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ